เปรตหลวงพ่อ เปรตในชุดผ้าเหลืองกำลังเดินขอส่วนบุญขนมหวาน เปรตหลวงพ่อจะมาจัดส่งภายในอีก10 นาที งั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า
โอ้สงสัยต้องเตรียมขนมหวานเจี๊ยบไว้แล้ว
อร่อยหวานเจี๊ยบ หลวงพ่อเป็นเปรตด้วยเตย
เออว่ะ
เอาเฮ้ยเตยมึงรู้ เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตยไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อเปรตหลวงพ่อได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าเปรตหลวงพ่อที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราสองคนเลยจะมาลองสั่งซื้อเปรตหลวงพ่อจากเว็บไซต์กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ย และนี่คือเปรตสัมภเวสีเตย
โอ้ยสัมภเวสีเร็ววะ
เออ และเปรตตัวยังสูงอ่ะงั้นลองไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกัน
นั่น
ผีตัวสูงคอยาวปากเท่ารูเข็ม
ฮะ
ปากนิดเดียวเองเปรตอ่ะ
โอ้แล้วมันจะกินข้าวยังไงวะอย่างนั้นอ่ะ
งั้นลองไปดูแล้วมีเปรตตัวไหนบ้างไอ้เตย นี่ตัวแรก เปรตปากรูเข็ม
อุ้ยเป็ดปากรูเข็มก็ปากจูอะนะไอ้น็อต
เออปากจูเปรตปากจู
อ๋อ
อันที่สองเนี่ย เปรตขาเดียว
อุ้ยเป็ดขาเดียว
เฮ้ยเหมือนผีกองกอยนะ
ก็เดินลำบากดีอย่างนั้นอ่ะ
เออ และเปรตแบบตัวสูงๆแล้วเดินขาเดียวอ่ะ
เออ
อันที่สามเนี่ย ครอบครัวผีเปรต
โอ้ยครอบครัวผีเปรต Siren Head ว่ะอันเนี้ย
เออ น่าจะใช่ว่ะอันที่สี่เนี่ย
เออ
เปรตหลวงพ่อ
เฮ้ยเปรตหลวงพ่อโอ้ยอันนี้น่าจะหลอน
วิพระนะ
อันนี้หลอนแน่เลยว่ะ
อันนี้น่าจะหลอนมากเตย นี่มาดูอันที่ห้า เปรตลิ้นยาว
โอ้ยเปรตลิ้นยาว
เออ เออ ลิ้นยาวนะเปรตอ่ะ
โอ้ยก็ยาวเกินนะอย่างเงี้ย
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย เปรตแมว
เปรตแมว
เปรตแมวมึงเคยเห็นหรือเปล่า
เคยได้ยินแต่แมวเปรต
เออ <laughs> เอาแล้วมึงสนใจเปรตตัวไหนอ่ะ
กูว่าเอาเปรตหลวงพ่อดีไหม
อุ้ยเปรตหลวงพ่อนะ
เออตึงๆเลยไง
น่าจะแรงด้วยนะ
ก็ใช่ไงหลอนๆไปเลย
เออนั่นเอาเปรตหลวงพ่อแล้วกัน เปรตหลวงพ่อ เปรตในชุดผ้าเหลืองกำลังเดินขอส่วนบุญขนมหวาน
อุ้ยแสดงว่าชอบกินขนมหวานนะดิ
โอ้โห งั้นกูว่าหวาวุ่นแล้ว งั้นก็ไปซื้อเปรตหลวงพ่อเลยแล้วกัน คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อเปรตหลวงพ่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ตอบกลับมาว่า เปรตหลวงพ่อจะมาจัดส่งภายในอีก10 นาที งั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า
โอ้สงสัยต้องเตรียมขนมหวานเจี๊ยบไว้แล้ว
อร่อยหวานเจี๊ยบ เตยมึงสงสัยป่ะว่าทำไมหลวงพ่อกลายเป็นเปรตวะ
เอาก็อาจจะทำความชั่วอะไรอย่างงี้ไง
ทำบาปอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วเปรตอะตัวสูงด้วยนะเว้ย
เออ แล้วตอนนี้มายังอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเปรตหลวงพ่อนะเฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ย
เออ
dark web บอกเปรตข้างล่างนะเว้ย
ก็ไปเลยดิเร็วๆเออจะตัวสูงขนาดไหนวะ
เฮ้ยเปรตก็ต้องตัวสูงมากเลยดิวะ เออว่ะจะเป็นไงวะแล้วประเด็นอะหลวงพ่อเป็นเปรตด้วยเตย
เออว่ะ
เอาเฮ้ยเตยมึงรู้
เฮ้ย ไอ้โดด
ตัวยังสูงอะ
อุ้ย น นี่มันเป็ดปากแดงปะวะ
มึงดูตัวกูดิ
เออว่าดูดิ
สูงป่ะ
นี่มันชุดพระหรือชุดเดรสส้มไว้น็อต
ชุดพระไอ้เตย
โหดูดิ
น่าจะทำบาปแบบมึงดูดิพระปากจู่เลยอ่ะ
เออแล้วดูดิผอมแห้งกระหล่องกล่องใส่ไม่ได้กินอะไรเลยไหวน็อต
เฮ้ยสงสัยไม่ได้กินอะไรดูว่าเราจะเอาของมาถวายดี
เอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาของก่อนแป๊บนึงไอ้เตย
อเอาอะไรมาให้กินดีอุ้ยดูดิตาเหลือกด้วยอ่ะอุ้ย
นี่เตย
อะไรวะ
กูเตรียมของมาเส้นไหว้เปรต
อุ้ยเออโอ้มีแต่ขนมหวานทั้งนั้นเลยนะ
เฮ้ย จะดีเหรอวะถ้าเราให้ของเปรตอะเปรตมันจะทำให้เรามียอดวิวหลักล้านได้เหรอ
ทำไมวะ ก็นั่น
ฮะ
ทำได้แหละถึงดังล้านอะผมจะไม่เอา
หุย
วิ
บอกว่าทำได้ไหวน็อต
อ๋อเพราะเป็นพระมาก่อนไง
เออเป็นพระมาก่อนเสกได้อะไรเงี้ย
หลวงพ่อ เออเนี่ยทำให้เรามียอดวิวหลักล้านได้ไปเตย
เอ อ
งั้นลองถวายเลยแล้วกันของเส้นไหว้เนี่ย
ถวายเลยเออ
สาธุขอให้คนกดไลค์ 1,000 ขอยอดวิวหลักล้านเลยนะครับสาธุ
ได้อุ้ยหลับแล้วว่ะ
วิหลับแล้วด้วย วิเลย
ฮะ เฮ้ยไอ้น็อตกินไม่ได้ว่ะ
เหมือนกินไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนปากมันจู่ไงคือเปรตอ่ะจะปากเล็กเว้ยเตย
เออปาก เออทำไมถึงปากจู่ไว้น็อต
เนี่ยมึงเห็นปะ
เฮ้ย
กินไม่ได้เลยอ่ะเอาอย่างนี้จะทำให้เรามียอดวิวหลักล้านได้เหรอวะ
เอ้า ก็น่าดิวะเสียดายของอย่างนั้นน่ะ
เออไม่น่าศักดิ์สิทธิ์นะ
กินเลยเออไม่ต้องกินเลยเดี๋ยวกินเอง
วิ น่าจะตัวสูงอย่างเดียวอ่ะ
เสียดายของไม่ต้องไปกินเนี่ย
วิแต่มองแรงอยู่นะไอ้เตย
เออช่างเลยนี่เอา
วิกินเลยมึงกินเองเลยเอออร่อยกินย้อยเลยกินเยอะเลยสงสัยน่าจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ว่ะเปรตบ้าอะไรวะตัวแค่นี้
เออไม่เหรอ
เออ อร่อยป่ะไอ้เตยอร่อยป่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
เอออร่อยอร่อยอร่อย
กล้าแย่งของกูเหรอ
อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้หลบทันนะ ไอ้เตยมึงใจเย็นไอ้เตยไอ้เตยไอ้เตยมึงใจเย็นเตยไอ้เตยมึงจะขึ้นไปต่อยไอ้เตยมึงตบเปรต ไอ้เตย มึงตบเปรตเลยวะ
ไป มันเก่งไม่จริงเห็นไหมมันไม่กล้าสู้เลย
โอ้โหไอ้เตยเปรตนิ่งเลยนะ
ไปที่ไหนไปดีเออไปเลยไปไป
เออ
ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอ
กูหิว กูอยากกินขนมหวาน นี่มันกล้าลบหลู่กู แค่ปากกูจูแย่งอาหารกูไปอีก เดี๋ยวกูจะเอาอีนั่นไปอยู่ด้วยไปเป็นเปรตปากจูตัวต่อไป อีนั่นเจอกูแต่อีผู้หญิงนะ แกล้งมาแย่งของเส้นไหว้ กูทำให้ช่องมันตกอับ กูหิว กูหิว
โอ้ยเฮ้ยเตยไปเข้าห้องน้ำหน่อยดิกูกลัวผีเปรตว่ะ
เออไม่ไปไม่ไปไม่ไปมันไปแล้วมันกลับไปแล้ว
เออ งั้นเดี๋ยวกูเข้าน้ำข้างบนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าน้ำข้างบนก่อนแล้วกันเฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอาเฮ้ย
จะเอาไหมวิวหลักล้านอ่ะ
เฮ้ยนี่มันผีเปรตด้วยมันมาได้ไงวะน่ะ
กูเดินมาไง
เฮ้ยเดินมาเหรอวะเอาครับวิว1 ล้านคลิปนี้
จริงๆนะ
ครับเอา
ใกล้ๆ
ครับว่าไงครับ
เฮ้ยไอ้น็อตเอ้า ยังไม่มาอีกเหรอวะทำไมเข้าห้องน้ำนานจัง ไอ้น็อต ไอ้น็อต
เข้าห้องน้ำอยู่
วู้ ตั้งนานแล้วเฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนคนดูดปากเลยอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ย ทำไมมันมีเปรตสองตัววะ เฮ้ย ดูดิ ทำไมนี่มันหน้าตาแปลกๆวะ อ้วนก็อ้วน ฮะ หูยแล้วตัวสูงเหมือนกันเฮ้ยไอ้นี่ตัวเดิมกูจำได้ เฮ้ย ทำไมมันมีเปรตสองคนวะ เฮ้ยแล้วดูไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ดูดปากใหญ่เลยเฮ้ยมันดูดปากทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ยจะดูดปากทำไมวะ มันจะดูดทำไมวะปากอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้ตัวนี้ก็ดูดเฮ้ย มันจะดูดปากทำไมวะ ไม่ชอบเลยมันจะดูดปากทำไมวะอย่าดูดอย่าดูดเฮ้ย เฮ้ยมันดูดใหญ่ยิ่งตบมันยิ่งดูดอะไรวะยิ่งตบมันยิ่งอุ้ยตรงนี้ไอ้น็อตลงมาดูเพราะมันมีสองตัวมีเพิ่มเพื่อนมันมาไอ้น็อต ไอ้น็อตลงมาดูมีเปรตสองตัวไอ้น็อตไอ้น็อตลงไปดูผีเปรตมันมีสองตัว อ้าวเฮ้ยไอ้น็อตหายไปไหนวะ อย่าบอกนะว่าตัวเมื่อกี้เป็นไอ้น็อตอะเฮ้ยไอ้น็อต เฮ้ย ไอ้น็อตเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
พวกกูคือผีกา
เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้ยังเป็นพระเปรตอยู่เลยนี่
พวกกูเป็นแฟน
เฮ้ย เฮ้ยกระหังผีเปรตเฮ้ยเปรตผีกระหังอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้ามา
เรามันกลางต่อ
ไม่อยู่แล้วแยกดีกว่า
เราต้องรวมพลังพี่ชาย รวมพลังกับฝาแฝด พี่ชายหนีหนีหนี หนีหนี
ดี น้อง น้องก็หา ดี
หนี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 